สวัสดีครับทริป backpack จีนมณฑลยูนนาน เป็นการเลาะเวียงจันทน์คุนหมิง ต้าหลี่ ลี่เจียง แซงกรีล่า ย่าติง สิบสองปันนา และคำม่วน โดยการใช้เส้นทางรถไฟ ระยะเวลา สิบเจ็ด วัน สิบหก คืน คลิปนี้เป็นคลิปที่ ห้า จากทั้งหมด เก้า คลิป วันนี้คนชวนเลาะจะชวนเพื่อนๆเลาะ จากบ้านลื่อหวา เมืองเต้าเฉิง อุทยานย่าติง กลับไปยังเมืองแซงกรีล่าเพื่อจะเดินทางไปยังจุดหมายของเราวันนี้ นั่นก็คือเมืองลี่เจียง เรายังเดินทางโดยการใช้รถสาธารณะหรือรถบัสระหว่างเมือง ข้อแนะนำนะครับเพื่อนๆ คนชวนเลาะแนะนำให้เพื่อนๆนั่งทางด้านซ้ายมือเพื่อเก็บวิวระหว่างทางทั้งสองฝากฝั่งทั้งไปและกลับ วิวระหว่างทางค่อนข้างสวยนะครับผม ทั้งซ้ายและขวาแตกต่างกัน เราสามารถเก็บได้ทั้งไปและกลับนะครับเพื่อนๆ จะได้ภาพที่ค่อนข้างสวยและประทับใจดังที่ว่าเส้นทางสู่สวรรค์บนดิน โดยเฉพาะวันนี้ครับ โดยเฉพาะวันนี้เราเห็นหิมะค่อนข้างหนาตานะครับ เนื่องจากช่วงที่เรา trekking อยู่บนอุทยานย่าติงได้มีหิมะตกลงมา พอเรามาลงด้านล่างนะครับผม เราเห็นหิมะค่อนข้างหนากว่าวันที่เราขึ้นมานะครับเพื่อนๆเราเริ่มเดินทางตอน หกโมงสามสิบนาทีนะครับผม บรรยากาศช่วงเช้าๆหมอกค่อนข้างลงหนาจัดนะครับผม อุณหภูมิค่อนข้างหนาวนะครับ ตอนที่เราออกมาอุณหภูมิอยู่ที่ลบสององศานะครับเพื่อนๆ ค่อนข้างหนาวครับวันนี้ อย่าลืมมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ที่อุทยานย่าติงนะครับผม ไม่มีคำว่าร้อนนะครับผม มีแต่หนาวกับหนาวมากนะครับผม แต่ต้องมาให้ได้นะครับ เราสามารถอดทนได้นะครับผม คนชวนเลาะอดทนได้ เพื่อนๆก็สามารถอดทนได้เช่นกันครับ กับบรรยากาศที่ได้รับนะครับผม คิดว่าคุ้มที่สุดครับเพื่อนๆ คุ้มที่จะมาลองนะครับเราอยู่ที่เมืองเต้าเฉิงอุทยานย่าติง คนชวนเลาะจะใช้คำว่าสวยแบบไม่มีลิมิต ใช้คำว่าสวยค่อนข้างเปลืองมากๆนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศจริงๆนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับผม โอกาสน้อยนะครับที่เราจะได้พบกับบรรยากาศแบบนี้ มีอีกหลายที่นะครับผมที่คนชวนเลาะจะชวนเพื่อนๆไปเลาะนะครับโดยเฉพาะเราตั้งใจจะเลาะเมืองจีนให้ครบ ยี่สิบสาม มณฑลหรือทั่วประเทศจีนก่อนนะครับก่อนที่เราจะ move on ไปยังที่อื่นๆถ้าเรามีโอกาสเราจะไปให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับผมติดตามทริปอื่นๆได้คนชวนเลาะจะชวนเพื่อนๆทางเพจคนชวนเลาะเราเป็นการชวนนะครับไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นทริป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมท่านใช้ท่านจ่ายเองนะครับผมท่านได้เอกสิทธิ์ตรงไหนเป็นเอกสิทธิ์ของท่านนะครับผมไม่ต้องเอามาแบ่งกับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับผมเราไม่มีการเรียกเก็บค่าส่วนกลางนะครับผมทุกอย่างแฟร์ๆครับเพื่อนๆยินดีนะครับยินดีสำหรับทุกท่านแต่ขอนิดนึงนะครับผมนะครับเคารพกฎกติกา โดยเฉพาะเวลา สำคัญมากเนื่องจากรถสาธารณะที่จีนตรงเวลานะครับเราจะพลาดไม่ได้ ในแต่ละทริปที่เราทำการแบ็คแพ็ค คนชวนเลาะยังไม่เคยออกเดินทาง ต้องทำใจนะครับ เผื่อเราจะทำทริปได้เราต้องใช้เวลาในการเก็บรวบรวมข้อมูลอาศัยข้อมูลจากเพื่อนๆ ในโซเชียลนะครับในการทำการบ้านครั้งนี้แต่ละครั้งนะครับต้องใช้เวลา สองถึงสาม เดือน ให้เสร็จสมบูรณ์เราถึงมั่นใจที่จะออกทริปและชวนเพื่อนๆออกไปเลาะด้วยกันนะครับผม ปัญหาและอุปสรรคในแต่ละทริปย่อมมีนะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะนะครับเรื่องการหลงทางนะครับผมอันนี้มีเกือบทุกทริปเลยรับประกันได้ เป็นอีกหนึ่งรสชาติของการเดินทางแบบแบ็คแพ็คนะครับเพื่อนๆ ต้องทำใจไว้ล่วงหน้านะครับผมสนุกตื่นเต้น และที่สำคัญเหนื่อย แต่ที่เหนื่อยสักพักเราก็จะหายเหนื่อยนะครับผมหายเหนื่อยกับบรรยากาศที่เราได้รับสวยอีกแล้วครับเพื่อนๆสวยมากๆสวยทุกที่นะครับผมไม่มีที่ไหนที่บอกว่าไม่สวย หากเพื่อนๆมีความสนใจที่จะออกไปเลาะกับคนชวนเลาะชอบความตื่นเต้นชอบความท้าทายชอบแก้ปัญหาแล้วออกไปหลงทางกับคนชวนเลาะคนชวนเลาะยินดีต้อนรับเพื่อนทุกๆท่านไม่ว่าเพื่อนจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือเพศไหนๆจะอายุเท่าไหร่ขอให้เพื่อนๆมีเพียงแค่ใจที่ปรารถนาเช่นเดียวกันกับคนชวนเลาะเราจะออกไปแก้ปัญหาร่วมกันออกไปใช้ชีวิตร่วมกันยินดีต้อนรับเพื่อนทุกๆท่านนะครับผมที่จะออกไปเปิดประสบการณ์ด้วยกัน การเดินทางกลับจากอุทยานย่าติงไปยังแซงกรีล่า โดยใช้รถบัสประจำทางขากลับนะครับ คนจอดรถจะจอดให้เราทานแค่ข้าวเที่ยงนะครับผม หลังจากนั้นก็จะทำการเดินทางต่อ ระยะเวลาในการนั่งรถบัสขากลับประมาณ แปด ชั่วโมง จะเร็วกว่าขามาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แตกต่างกันไม่มาก คนขับรถแจ้งเราว่า เราจะถึงแซงกรีล่าประมาณบ่ายสอง ระหว่างทางที่เราเดินทางกลับ คนชวนเลาะก็ยังใจจดใจจ่อกับวิวที่เราได้พบที่เราได้เห็นทางด้านหน้านะครับผม ค่อนข้างสวยมากๆนะครับเพื่อน วิวทิวทัศน์ที่เราได้เห็นช่างมีความแตกต่างกันนะครับผม แต่ที่เหมือนกันนั่นก็คือความสวยงามความอลังการค่อนข้างสวยและอลังการเกือบทุกจุดเลยนะครับ ในระหว่างที่เราเดินทาง ทั้งๆที่วิวที่เราได้รับมีแต่ภูเขาแม่น้ำที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเพื่อนๆ กลับสร้างความตื่นเต้นนะครับผม ความเร้าใจ ความ ภูมิใจให้กับเราที่ได้มายนนะครับผม ค่อนข้างมีความอิ่มเอิบใจเลยนะครับเพื่อนๆ แม่น้ำที่เราเห็นนะครับ เราได้ทำการสอบถามคนขับรถว่า แม่น้ำนี้เรียกว่าแม่น้ำอะไร เราได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับ เนื่องจากเสียงรถเสียงดังนะครับผม ไม่แน่ใจว่าใช่แม่น้ำบ่าวเหอหรือเปล่านะครับ ยังไงถ้าหากผิดพลาดประการใด คนชวนเลาะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ แม่น้ำบ่าวเหอ ค่อนข้างทอดยาวนะครับ เรานั่งรถโดยสารมา เราก็เห็นแม่น้ำเส้นนี้ตลอดเลยนะครับเพื่อนๆ คนชวนเลาะสันนิษฐานว่าแม่น้ำเส้นนี้เกิดจากการหลอมละลายนะครับ เกิดจากการละลายของหิมะที่อยู่บนยอดเขาละลายลงมารวมตัวกันเกิดเป็นแม่น้ำบ่าวเหอ ในระหว่างการเดินทางที่เราเพลิดเพลินกับบรรยากาศ ทัศนียภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆนะครับผมไม่นานก็มาถึง สำนักงานขนส่งเมืองแซงกรีล่า ทางทีมงานคนชวนเลาะและคนชวนเลาะนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับผมพนักงานขับรถนะครับผมที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจให้กับคนชวนเลาะและนักท่องเที่ยวนะครับผมต้องขอขอบคุณ ไมตรีจิตที่มอบให้ และขอขอบคุณที่พาเราเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ จากสถานีบขส แซงกรีล่านะครับคนชวนเลาะได้เรียกแท็กซี่หน้าบขสเลยนะครับเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนเพื่อไปยังสถานีรถไฟแซงกรีล่าเราจะเดินทางต่อไปยังเมืองลี่เจียง ค่าแท็กซี่นะครับผมหนึ่งคันเรา นั่งกันสามท่านนะครับหารกันตกท่านละเจ็ดหยวนนะครับเพื่อนๆไม่ไกลนะครับจากสถานีบขสไปสถานีรถไฟประมาณสิบสี่กิโลเท่านั้นเอง ค่ารถไฟจากเมืองแซงกรีล่าไปยังเมืองลี่เจียงตกคนละห้าสิบหกหยวนนะครับเพื่อนๆ ตอนขาไป ย่าติงเราได้จองไว้ล่วงหน้านะครับตอนนั้น เราจองรอบเกือบสองทุ่มนะครับผมแต่ว่าเรามาถึงบ่ายสองเราเลยจำเป็นต้องเปลี่ยนเที่ยวนะครับผมเปลี่ยนเที่ยวจะต้องเสียค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนตั๋วนะครับผมตกท่านละเจ็ดหยวน ที่เมืองเก่าลี่เจียงคนชวนเลาะได้เลือกโรงแรมนะครับที่พักของเราที่เมืองเก่าลี่เจียงเลยนะครับเพื่อนๆเนื่องจากเราจะได้สะดวกในการออกเลาะราตรีเก็บภาพบรรยากาศที่เมืองเก่าลี่เจียง ถ้าเราพักที่เมืองเก่าลี่เจียงนะครับผม ยังไงนะครับผมเราต้องแจ้งโรงแรมนะครับให้โรงแรมส่งคนออกมารับกระเป๋าเราอย่างนอกเมืองหรือจุดรับส่งนักท่องเที่ยวเนื่องจากว่าทางเดินที่เมืองเก่าลี่เจียง ค่อนข้างเดินลำบากลากกระเป๋าลำบากนะครับทางเดินปูไปด้วยหิน การเดินชมเมืองเก่าลี่เจียงหรือเมืองโบราณลี่เจียงเป็นเมืองโบราณที่ค่อนข้างกว้างนะครับเพื่อนๆร้านค้าค่อนข้างเยอะคนค่อนข้างพลุกพล่าน ต้องระวังนะครับโอกาสที่จะหลงทางเหมือนคนชวนเลาะมีนะครับผม หลังจากที่ทำการเช็คอินโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยเราก็ไม่ปล่อยเวลาให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับผมเราจะออกไปเลาะเมืองโบราณลี่เจียงจริงๆแล้วเราพักที่ลี่เจียงเป็นเวลาสองคืน เรายังมีเวลาอีกเยอะแต่นะครับทีมคนชวนเลาะคนชวนเลาะต้องเก็บภาพนะครับผมเก็บทุกอย่างนะครับผมให้ได้มากที่สุดมาฝากเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ที่เมืองโบราณหรือเมืองเก่าของประเทศจีนแต่ละที่นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเหมือนกันนะครับผมไม่แตกต่างกันนะครับจะเป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าอาหารเครื่องต่างๆนะครับค่อนข้างเยอะ ซึ่งน่าจะเป็นที่ถูกใจสำหรับขาช็อปนะครับเพื่อนๆเนื่องจากร้านรวงเยอะมากจริงๆแต่สำหรับคนชวนเลาะนะครับ เราจะไม่ค่อยช็อปในสถานที่เช่นนี้เนื่องจากราคาจะสูงกว่าข้างนอกนี่คือความจริงนะครับคนชวนเลาะโดยส่วนมากเราจะออกไปช็อปข้างนอกนะครับซึ่งมีราคาที่ค่อนข้างถูกกว่าต่อรองได้มากกว่านะครับผมนี่คือข้อแนะนำนะครับเพื่อนๆ เมืองโบราณ แต่ละที่ยามค่ำคืนเวลาที่เปิดไฟแสงสีค่อนข้างวิจิตรนะครับทำให้เราค่อนข้างตื่นตาตื่นใจทำให้เราหายเหนื่อยจากการเดินทางในบัดดลเลยนะครับเพื่อนๆ และอีกอย่างเป็นที่น่าสังเกตและน่าชื่นชมสำหรับเมืองโบราณในแต่ละที่ทาง เมืองโบราณจะมีสถานที่ลานกว้างๆสำหรับเป็นที่ออกกำลังกายของชุมชนเป็นที่แสดง สำหรับให้ ชุมชนนะครับผมแสดงการเต้นการออกกำลังกายแก้หนาวและยังปล่อยให้นะครับเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมเต้นร่วมแสดงด้วยซึ่งเป็นที่น่าชื่นชมนะครับเพื่อนๆ คืนนี้เป็นคืนแรกของเมืองเก่าลี่เจียง คนชวนเลาะพาเพื่อนๆมาเดินนะครับผมมาเดินชมความงามอยู่ฝั่งทางด้านที่จะไปสระน้ำมังกรดำนะครับผมเนื่องจากว่าที่เมืองเก่าลี่เจียงค่อนข้างกว้างเราเลือกเดินทางด้าน ซีกขวาก่อนนะครับผมส่วนทางด้านซีกซ้ายเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้คนชวนเลาะจะพาเพื่อนๆไปเก็บความงามอีกด้านหนึ่ง ของเมืองเก่าลี่เจียง พรุ่งนี้เพื่อนๆอย่าลืมนะครับติดตามชม part ที่หกนะครับผมเป็น part ที่เราจะขึ้นไป พิชิตนะครับผมพิชิตภูเขาหิมะมังกรหยกซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ในทริปนี้นะครับไปดูความสวยงาม ของภูเขาหิมะมังกรหยกด้วยกัน ราตรีสวัสดิ์ขอบคุณที่รับชมเจอกัน part ที่หกนะครับเพื่อนๆ